เหตุผลที่คุณควรฝึกสมาธิ หลายคนบอกว่าการฝึกสมาธิเปลี่ยนชีวิตเขาไป แต่คุณรู้ไหมว่าการฝึกสมาธิแค่วันละสิบนาทีก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้ว เหตุผลที่หนึ่งควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น หยุดความคิดวนซ้ำ ลดความวิตกกังวล ความคิดคุณจะชัดเจนมากขึ้น เหตุผลที่สองจัดการอารมณ์ได้เก่งขึ้น ไม่หงุดหงิดง่าย ใจเย็น ควบคุมอารมณ์ได้ดี มองโลกในแง่ดี เหตุผลที่สามสุขภาพดีขึ้น คุณนอนหลับง่าย ความเครียดก็ลดลง ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็ความดันก็เป็นปกติ เหตุผลที่สี่ชีวิตมีความสุขมากขึ้น มีอยู่อยู่กับปัจจุบันได้ มีสติในการใช้ชีวิตรู้สึกสงบมากขึ้น เข้าใจตัวเองได้ดีกว่าเดิม เริ่มต้นง่ายๆแค่สิบนาทีต่อวัน แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล พบกับผม Pax Story ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับคุณได้รับฟัง ขอบคุณครับ